เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในคืนนี้เป็นเรื่องของคุณอาร์ตครับคุณผู้ฟัง อาร์ตเนี่ยเขาอายุวัย 28 ปีครับคุณผู้ฟัง เขาทำงานบริษัทเอกชนสาขาการตลาด เขาย้ายมาอยู่กรุงเทพได้ประมาณ 2 ปี หลังจากที่ทำงานที่ต่างจังหวัดมาก่อน การหาที่พักในกรุงเทพสำหรับคนเงินเดือน 15,000 บาทนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย อาร์ตเลยต้องหาคอนโด ให้เช่าแบบหาคนมาแชร์ ซึ่งมีเพื่อนบอกกันปากต่อปากว่าที่ห้วยขวางเนี่ยมีคอนโดหลังหนึ่ง3ห้องนอน 2 ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์ครบ ค่าเช่าคนละ 4,500 บาทต่อเดือน รวมค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ราคานี้ถือว่าถูกมากสำหรับทำเลนั้น แต่อย่างที่เราเคยได้ยินกันมา ของถูกและดีไม่มีจริง เรื่องจริงเริ่มต้นตรงนี้แหละครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากสำหรับทำเลตรงนั้น เดือนมีนาคมอาร์ตย้ายเข้าไป พร้อมกับรูมเมทอีก2คนคือโจ้วัย 26 ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ กับมิ้นวัย 25 ทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิก ทั้ง 3 คนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็คุยกันได้ดี ห้องพักนั้นอยู่ชั้น 17 วิวสวย มองเห็นเมืองได้ไกล ห้องนั่งเล่นกว้าง ครัวใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่าง ทีวี 55 นิ้ว ตู้เย็น เครื่องซักผ้าไมโครเวฟ ทุกอย่างดูใหม่และดีมาก การแบ่งห้องก็เป็นไปอย่างราบรื่น อาร์ตได้ห้องใหญ่สุด เพราะเขาเป็นคนประสานหาคอนโดมา โจ้ได้ห้องกลาง ส่วนมิ้นได้ห้องเล็กสุดแต่มีระเบียงส่วนตัว สัปดาห์แรกทุกอย่างราบรื่น ทั้ง3คนทำงานคนละเวลา อาร์ตออกไปทำงานตอน 8 โมง โจ้ตอน 9 โมง ส่วนมิ้นเป็นฟรีแลนซ์เลย อยู่บ้านบ่อย แต่ทุกคนก็ให้เกียรติกัน ไม่มีเสียงดัง ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ แต่แล้วสัปดาห์ที่ 2 อาร์ตเริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ เขาเห็นจานชามที่เพิ่มขึ้นในซิงค์ล้างจาน แต่ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของโจ้หรือของมิ้น เป็นจานใบใหญ่สีขาวลายแปลกๆ ดูเก่าๆ และเขาแน่ใจว่าไม่เคยเห็นใบนี้มาก่อน พอเขาถามโจ้กับมิ้น ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ใช่ของพวกเขา แต่ก็คิดว่าเป็นของเจ้าของห้องที่ลืมเก็บเลย ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็มีเรื่องอาหารในตู้เย็น ปกติทั้ง3คนจะมีของกินของใช้แยกกัน แต่ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มมีของกินแปลกๆ ปรากฏในตู้เย็น กล่องข้าวกล่องหนึ่ง ข้างในใส่ข้าวผัดกะเพรา ดูเหมือนสั่งมาจากร้านใดร้านหนึ่ง แต่ไม่มีใครทั้ง3คนสั่งมา และไม่มีใครยอมรับว่าเป็นของตน เริ่มแรกทุกคนคิดว่า ใครคนใดคนหนึ่งลืม หรือเมาแล้วสั่งอาหารมาแต่ลืม แต่พอเกิดขึ้นบ่อยครั้ง มันเริ่มแปลก น่าแปลกกว่านั้นคือ บางครั้งอาหารพวกนั้นจะหายไปเอง โดยที่ไม่มีใครทิ้ง ไม่มีใครกิน สิ่งที่ทำให้อาร์ตเริ่มสงสัยจริงจังขึ้น เกิดขึ้นในคืนวันศุกร์ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง อาร์ตนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น โจ้เข้าไปห้องตัวเองแล้ว ส่วนมิ้นไปเที่ยวกับเพื่อน ขณะที่เขากำลังดูอยู่ เขาได้ยินเสียงประตูห้องเปิด เขาหันไปดู และเห็นว่าประตูห้องที่3ห้องของมิ้นเปิดออกมา มิ้นกลับมาแล้วเหรอ อาร์ตคิดในใจ แต่เขาไม่ได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านเปิด ไม่ได้ยินเสียงลิฟต์ ไม่ได้ยินเสียงกุญแจ เขาเรียกมิ้นกลับมาแล้วเหรอ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ อาร์ตลุกขึ้นไปดู ประตูห้องมิ้นเปิดอยู่ แต่ไม่มีใครข้างใน เขาเข้าไปดูห้องว่างเปล่า ผ้าห่มพับอยู่บนเตียงเรียบร้อยเหมือนเดิม เขาคิดว่าลมพัดมั้ง หรือประตูล็อกไม่แน่น แต่พอเขาลองผลักประตูห้องมิ้นปิดแน่นดี ต้องใช้แรงค่อนข้างมากถึงจะเปิดได้ คืนนั้นเขานอนไม่หลับประมาณตี 2เขาได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำ เสียงเหมือนมีคนเปิดก๊อกน้ำ เขาลุกขึ้นไปดู คิดว่าโจ้ตื่นมาเข้าห้องน้ำ แต่ประตูห้องโจ้ปิดสนิท ไม่มีแสงไฟ ห้องน้ำก็ไม่มีใครอยู่ แต่พื้นเปียกชื้น เหมือนเพิ่งมีคนใช้ห้องน้ำ เช้าวันต่อมา อาร์ตถามโจ้ว่าตื่นมาเข้าห้องน้ำดึกไหม โจ้บอกว่าไม่ได้ตื่นเลย นอนหลับสนิท เรื่องเหล่านี้เริ่มทำให้อาร์ตรู้สึกกังวล แต่เขาก็ยังบอกตัวเองว่าคงเป็นเรื่องของระบบน้ำ แต่แล้วเหตุการณ์ที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ก็เกิดขึ้น วันอาทิตย์เขากลับจากซื้อของที่เซเว่นขึ้นมาถึงชั้น 17 เปิดประตูบ้าน แล้วเขาก็ได้ยินเสียงสนทนา เสียงคุยกันแนบๆในห้องนั่งเล่น เสียงโจ้ เสียงมิ้น และเสียงหนึ่ง ที่เขาไม่รู้จัก เสียงผู้ชาย หนุ่มลึก พูดเหมือนคุ้นเคยกับทุกคนมาก เสียงหัวเราะ เสียงคุยกันสนุกสนาน อาร์ตเดินเข้าไป แล้วเขาก็ช็อก ในห้องนั่งเล่นมีแค่โจ้กับมิ้น ไม่มีใครอื่น แต่ทั้งคู่นั่งคุยกันปกติ หันมาทักทายเขาเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เพิ่งกลับเหรอ เรากำลังดูหนังกันมานั่งด้วยไหม มิ้นถาม อาร์ตมองรอบๆ ไม่มีใครอื่นเขาถาม เมื่อกี้มีใครมาเหรอ ผมได้ยินเสียงคุยกัน โจ้กับมิ้นหันมามองกัน แล้วส่ายหน้า ไม่มีใครมานะมีแค่เราสองคนเอง เสียงที่ได้ยินคงเป็นเสียงจากทีวีมั้ง แต่อาร์ตแน่ใจว่าเขาได้ยินเสียงสนทนา จริงๆ ไม่ใช่เสียงจากทีวี และที่แปลกกว่านั้น เขารู้สึกได้ว่าบรรยากาศในห้องมันไม่ใช่แค่สองคน มันเหมือนมีอีกหนึ่งคนที่เขามองไม่เห็น เรื่องราวนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อมิ้นเอ่ยปากกับอาร์ตเป็นครั้งแรก อาร์ตเราขอคุยหน่อยได้ไหม ได้สิ มีอะไรเหรอ มิ้นนั่งลง มองไปมองมาแล้วถาม เธอรู้สึกไหมว่า ในบ้านนี้มีคนมากกว่า3คน อาร์ตถึงกับหยุดพิมพ์ เขาหันมามองมิ้น หมายความว่าไง เหมือนมีใครคนหนึ่งที่เราไม่เห็น แต่อยู่ด้วยกันเสมอ มิ้นพูดเบาๆ นายไม่รู้สึกบ้างเหรอ บางทีเวลาเราดูทีวีด้วยกัน เหมือนมีคนนั่งด้วยแต่เราไม่เห็น อาร์ตรู้สึกขนลุก เพราะสิ่งที่มิ้นพูดคือสิ่งที่เขารู้สึกมาตลอด แต่ไม่กล้าพูด นายรู้สึกแบบนี้มานานแล้วเหรอ อาร์ตถาม ตั้งแต่ย้ายเข้ามา มิ้นตอบ แรกๆคิดว่าเป็นความรู้สึกผิดๆ แต่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ บางคืนเนี่ยเราได้ยินเสียงเท้าเดินในห้องนั่งเล่น แต่ทุกคนอยู่ในห้องตัวเองหมดแล้ว แล้วโจ้ล่ะ ยังไม่เคยถาม แต่สังเกตว่าเขาเหมือนคุยกับใครคนหนึ่ง บางทีเขานั่งดูทีวีคนเดียว แต่เหมือนมีคนตอบโต้กันด้วย วันนั้นอาร์ตตัดสินใจ สังเกตโจ้ดู และเขาก็พบว่าสิ่งที่มิ้นพูดเป็นจริง โจ้มีพฤติกรรมแปลกๆนะครับ บางทีเขาจะหัวเราะแล้วก็พูดว่า ใช่ไหม เหมือนถามใครคนหนึ่ง หรือเขาจะแบ่งขนมให้ใครอีกคน ที่มองไม่เห็น เย็นวันนั้นอาร์ตเรียกให้ทั้ง3คนมานั่งคุยกัน ผมอยากถามอะไรหน่อย พวกเรารู้สึกไหมว่าในบ้านนี้ มีคนมากกว่า3คน โจ้ทำหน้าตาแปลกๆ นายหมายความว่าไง เหมือนมีรูมเมทคนที่ 4 ที่เราไม่เห็น ความเงียบเกิดขึ้นนาน โจ้มองลงไปที่มือตัวเอง แล้วพูดเบาๆ จริงๆ แล้วกูก็รู้สึกแบบนั้น มิ้นกับอาร์ตหันมามองโจ้ ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา กูรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งอยู่ด้วย เขาดูเหมือนเป็นคนดีเป็นกันเอง โจ้พูดต่อ แรกๆ กูคิดว่าเป็นจินตนาการ แต่มันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ บางทีกูรู้สึกว่าเขานั่งข้างๆ กูดูทีวีด้วยกัน นายเคยเห็นเขาไหม มิ้นถาม ไม่เคยเห็น แต่รู้สึกได้ เหมือนเขาอยู่ตรงโซฟา ตัวที่ 4 โจ้ชี้ไปที่มุมโซฟาที่ไม่มีใครเคยนั่ง ทั้ง3คนหันไปมองจุดนั้น และทุกคนรู้สึกได้ว่า ตรงนั้นไม่ว่าง พวกเราต้องหาความจริงให้ได้ อาร์ตพูด วันเสาร์ทั้ง3คนตัดสินใจไปหาความจริง จากแอดมินคอนโด อาร์ตลงไปคุยกับพี่ยาม ถามเรื่องห้อง 17A ว่าเคยมีเรื่องอะไรผิดปกติไหม พี่ยามดูลังเลลังเล แล้วถาม ทำไมถึงถามเหรอน้อง ไม่มีอะไรครับ แค่อยากรู้ประวัติห้อง พี่ยามมองรอบๆ แล้วก็เอียงตัวเข้ามาใกล้ ห้องนั้นเคยมีเรื่องนะน้อง คนเก่าที่อยู่ก่อน พวกเขาย้ายออกกระทันหันไม่บอกเหตุผล แต่ดูกลัวๆ แล้วก่อนหน้านั้นล่ะครับ ก่อนหน้านั้นเคยมีเหตุการณ์หนึ่ง มีคนมาเช่าห้องนั้น4คนเป็นเพื่อนร่วมมหาลัย แต่แล้วเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุยังไงครับ คนหนึ่งในนั้นชื่อเต้ ตกตึกตายจากระเบียงห้องนั้นเอง เมื่อ2 ปีที่แล้วอาร์ตรู้สึกขนลุก แล้วเพื่อนที่เหลือล่ะครับ ย้ายออกทันทีบอกว่าอยู่ไม่ได้ เศร้าเกินไปแต่ พี่ยามหยุดพูดแต่อะไรครับ แต่มีคนบอกว่าพวกเขาย้ายออกเพราะรู้สึกว่าเต้ยังอยู่ในห้องนั้น อาร์ตรีบขึ้นไปบอกโจ้กับมิ้นทั้ง3คนช็อก นั่นอธิบายได้แล้วว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่ามี4คน มิ้นพูด แต่ทำไมเขาไม่ทำร้ายเรา feeling ที่ได้เหมือนเขาเป็นเพื่อนเรา โจ้เสริม อาจเพราะเขาเหงาอาร์ตพูด เขาเคยอยู่กับเพื่อน3คนเหมือนเรา แล้วเพื่อนๆเขาก็ย้ายออกไป เขาเลยอยู่คนเดียวมา2 ปี ค่ำคืนนั้น ทั้ง3คนตัดสินใจทำอะไรที่ไม่เคยนึกว่าจะทำ พวกเขานั่งในห้องนั่งเล่น วางขนมขบเคี้ยว4ชุด เครื่องดื่ม4แก้ว เต้ อาร์ตเรียกชื่อไปที่อากาศ ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ เราอยากให้เธอรู้ว่าเราไม่กลัวเธอ เราอยากเป็นเพื่อนกัน เราสังเกตเห็นว่าเธออยู่กับเรามาตลอด มิ้นพูดต่อ ถ้าเธอเหงา เราอยากให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น แก้วน้ำแก้วหนึ่งขยับตัวเล็กน้อย เครื่องดื่มในแก้วลดลง ช้าๆเหมือนมีใครดื่ม ทั้งสามคน นิ่งเฉย ไม่กลัว แต่รู้สึกอบอุ่น ขอบคุณ เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจทั้งสามคน ไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหู แต่เป็นเสียงที่รู้สึกได้ในใจ หลังจากคืนนั้นชีวิตในห้อง 17A ก็เปลี่ยนไป เต้ไม่ได้ซ่อนตัวอีกต่อไป แม้ทุกคนจะมองเขาไม่เห็น แต่การมีอยู่ของเขาชัดเจนมาก ตอนเช้าบางทีจะมีขนมปังเพิ่มขึ้นบนโต๊ะเหมือนเต้เตรียมไว้ให้ทุกคน เวลาดูทีวีช่องจะเปลี่ยนไปเป็นช่องที่มีหนังดีๆเหมือนเต้แนะนำ เวลามีปัญหาอะไรอะเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง บางทีปัญหาจะหายไปเองเหมือนเต้ซ่อมให้ เราอยู่กับผีนะ มิ้นพูดกับเพื่อนๆ แต่ทำไมรู้สึกปกติมาก เพราะเขาเป็นเพื่อนเรา โจ้ตอบ เขาดูแลเราเหมือนรูมเมทคนหนึ่งจริงๆ บางคืนอาร์ตจะคุยกับเต้ก่อนนอนเล่าเรื่องที่ทำงานเรื่องที่กังวล และเขารู้สึกได้ว่า เต้ฟัง เต้เข้าใจ บางทีเวลาอาร์ตเครียด เขาจะรู้สึกได้ว่ามีใครคลึงไหล่ให้เบาๆ อบอุ่น โจเล่าว่าเวลาเขา programming ติดปัญหา เต้จะแนะนำทางออกให้ ผ่านการที่บางเว็บไซต์เปิดขึ้นมาเอง หรือไฟล์ต่างๆ เรียงตัวในลักษณะที่ให้ไอเดีย มิ้นบอกว่าเวลาเขาวาดงาน งานของเขาดูดีขึ้น เหมือนมีใครคอยให้ไอเดีย คอยแนะนำสี แนะนำองค์ประกอบ เดือนผ่านไป ทั้ง3คนเริ่มคุ้นเคยกับการมีรูมเมทที่ 4 พวกเขาเริ่มทิ้งของใช้ส่วนรวมไว้ 4 ชุด ซื้อของกิน 4 ส่วนมีช่องว่างในโซฟาไว้ให้เต้นั่ง บางคืนที่ทุกคนเหงา พวกเขาจะรวมตัวกันดูหนัง และพวกเขารู้สึกได้ว่าเต้อยู่ด้วยเนี่ย นั่งตรงมุมโซฟา หัวเราะไปด้วยกับฉากตลก เศร้าไปด้วยกับฉากเศร้า เราเป็นครอบครัวแปลกๆอาร์ตพูดคืนหนึ่ง 3 คนมีชีวิต 1 คนไม่มีชีวิตแต่ทุกคนดูแลกัน แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนเมื่อเจ้าของห้องติดต่อมา เจ้าของห้องโทรมาหาอาร์ตบอกว่าต้องการขายคอนโด และต้องการให้ทุกคนย้ายออกภายใน1 เดือน ข่าวนี้ทำให้ทั้ง3คนช็อก แต่สิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นคือ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปมาก อากาศเย็นลง เครื่องไฟฟ้าเริ่มทำงานผิดปกติ โทรทัศน์เปิดปิดเอง เสียงแปลกๆดังขึ้นในยามค่ำคืน เต้ไม่อยากให้เราย้าย มิ้นพูด เขากลัวการอยู่คนเดียวอีกครั้ง พวกเขาพยายามอธิบายกับเต้ว่า ทุกคนไม่ได้อยากย้าย แต่จำเป็นต้องย้าย แต่สถานการณ์แย่ลงทุกวัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง อาร์ตตื่นขึ้นมาตอนตี 3เขาได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องนั่งเล่น เขาออกไปดู และเขาเห็น เต้เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเต้อย่างชัดเจน เป็นชายหนุ่มผมสั้น ใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน มีรอยแผลที่หัวดูพร่ามัว เศร้าใจมาก เต้ อาร์ตเรียกเบาๆ เต้หันมามอง ดวงตาเศร้า ผมไม่อยากให้พวกคุณไป เราก็ไม่อยากไป แต่ หลังจากเพื่อนๆผมย้ายออกไป ผมอยู่คนเดียวมา2 ปี มันเหงามาก เต้พูดเสียงเศร้า พอมีพวกคุณมา ผมมีความสุข ผมรู้สึกเหมือนมีเพื่อนอีกครั้ง เต้ เราเป็นเพื่อนกันเสมอ แม้เราจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน จริงเหรอ จริง และถ้าเต้ยังไม่พร้อมจะไป เราจะช่วยหาทางให้ เช้าวันต่อมาอาร์ตปรึกษาโจ้กับมิ้น พวกเขาตัดสินใจทำอย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะทำ พวกเขาไปหาหมอผี หมอผีที่พวกเขาไปหาเป็นผู้หญิง สูงอายุ ใจดี พูดจาอ่อนโยน ชื่อ อาจารย์ปราณี เจ้าเต้นี้เป็นวิญญาณที่ไม่มีเคล็ด อาจารย์ปราณีพูดหลังฟังเรื่องราว เขาตายแบบไม่ทันตั้งตัว ยึดติดกับที่อยู่เดิม กับความทรงจำดีๆ แล้วเราจะช่วยเขาได้ไงครับ ต้องให้เขายอมรับความตาย และยอมให้วิญญาณของเขาไปในที่ที่ควรไป แต่ต้องทำด้วยความรัก ไม่ใช่บีบบังคับ ถ้าเขาไม่ยอมไปล่ะครับ ก็ต้องใช้วิธีอื่น แต่วิธีนั้นจะทำให้เขาเจ็บปวด และพวกเธอคงไม่อยากให้เพื่อนเจ็บปวด คืนนั้นทั้ง3คนกลับมาคุยกับเต้ เต้ เรามีข้อเสนอหนึ่งอาร์ตพูด เต้ปรากฏขึ้น มองด้วยความกังวล เราย้ายออกจากที่นี่แน่ๆ แต่เราไม่อยากให้เธออยู่คนเดียวอีก เราอยากให้เธอไปในที่ที่เธอควรจะไป ผมไม่อยากตาย เต้พูด ผมกลัว นายตายไปแล้ว2 ปีแล้ว มิ้นพูดเบาๆ สิ่งที่เธอกลัวจริงๆ คือการอยู่คนเดียว แต่ถ้าเธอไปในที่ที่ควรไป เธอจะได้เจอเพื่อนๆคนอื่นๆ และอาจเจอครอบครัวที่รอเธออยู่ โจเสริม เต้เงียบ ครุ่นคิด พวกคุณจะลืมผมไหม ไม่มีวัน ทั้ง3คนพูดพร้อมกัน นายเป็นรูมเมทที่ดีที่สุดที่เราเคยมี อาร์ตพูด นายดูแลเรา เป็นเพื่อนที่ดี และเราจะไม่ลืมนายเด็ดขาด เราจะเล่าเรื่องของนายให้คนอื่นฟัง นายจะไม่ถูกลืม มิ้นเสริม เต้นิ่งนาน แล้วยิ้มเศร้าๆ ขอเวลาสักคืนได้ไหม คืนสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน คืนนั้นเป็นคืนที่ประทับใจที่สุด ทั้ง4คนดูหนังด้วยกัน เล่นเกม คุยกันจนดึก เล่าเรื่องตลก เรื่องน่าประทับใจ เต้เล่าเรื่องชีวิตของเขา เรื่องความฝัน เรื่องที่เขาอยากทำแต่ไม่ทันได้ทำ ขอบคุณที่ทำให้ผมไม่เหงา เต้พูดก่อนสว่าง ขอบคุณที่เป็นเพื่อนผม เราก็ขอบคุณนายเหมือนกัน อาร์ตตอบ เช้าวันต่อมาอาจารย์ปราณีมาทำพิธี เต้ยืนอยู่ตรงกลางห้องนั่งเล่น ล้อมรอบด้วยเพื่อนๆทั้งสามพร้อมแล้วไหม อาจารย์ปราณีถาม เต้มองทั้งสามคนแล้วพยักหน้า พร้อมแล้ว แสงสีขาวอ่อนๆ เริ่มโผล่รอบตัวเต้ เขาเริ่มจางลง อย่าลืมกันนะ เต้พูดเสียงสุดท้าย ไม่มีวันลืม ทั้งสามคนตอบ เต้ยิ้ม แล้วก็หายไปพร้อมแสงสีขาว ห้องเงียบแต่ไม่เหงา เพราะทุกคนรู้ว่า เต้ไปอยู่ในที่ที่เขาควรไปแล้ว สัปดาห์ต่อมา ทั้งสามคนย้ายออกจากห้อง 17A แต่พวกเขายังคงติดต่อกัน ยังคงเป็นเพื่อนที่ดี และพวกเขายังคงพูดถึงเต้ อาร์ตบอกว่าเขาเรียนรู้ว่าบ้านไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นคนที่อยู่ด้วยกัน โจบอกว่าเขาเรียนรู้ว่าความเป็นเพื่อนไม่มีขอบเขต แม้ว่าจะเป็นคนต่างโลกกัน มิ้นบอกว่า เธอเรียนรู้ว่าการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างทำให้เราเป็นครอบครัวได้ หลายเดือนต่อมาอาร์ตได้ยินว่าห้อง 17A มีคนเช่าใหม่ เป็นครอบครัวเล็กๆ มีลูกเล็ก เขาโทรไปถามพี่ยาม ในห้องนั้นเป็นไงบ้างครับ ดีมากเลย ไม่มีปัญหาอะไร เด็กน้อย บอกว่าชอบอยู่ที่นั่นบอกว่ามีพี่ชาย คอยเล่นด้วย คอยดูแล แต่พ่อแม่ก็ไม่เห็นใครนะ คิดว่าเด็กจินตนาการ อาร์ตยิ้ม เขารู้ว่าเต้คงยังดูแล ผู้คนที่มาอยู่ในห้องนั้นในแบบของเขา บางคืนก่อนนอนอาร์ตจะมองไปที่ท้องฟ้า แล้วพูดเบาๆ สวัสดีเต้ หวังว่านายจะมีความสุขในที่ที่นายอยู่ และในใจลึกๆ เขามักจะได้ยินเสียงตอบเบาๆว่า ขอบคุณเพื่อน รูมเมทที่ 4 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิตรภาพที่เหนือกว่าขอบเขตของชีวิตและความตาย เรื่องราวเริ่มต้นจาก3หนุ่มวัยทำงานที่ย้ายเข้าไปอยู่คอนโดร่วมกัน แต่ค่อยๆค้นพบว่าพวกเขาไม่ได้อยู่3คน แต่มีรูมเมทคนที่ 4 ที่มองไม่เห็น ผ่านการสืบหาความจริงพวกเขาพบว่าเต้เป็นวิญญาณของคนหนุ่มที่เคยอยู่ในห้องนั้น และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยเขาเหงาและกลัวการอยู่คนเดียว จึงยึดติดอยู่ในห้องนั้น แทนที่จะกลัว ทั้ง3คนกลับยอมรับและเป็นเพื่อนกับเต้สร้างความสัมพันธ์เล็กๆที่แปลกแต่อบอุ่น เมื่อถึงเวลาที่ต้องแยกจากกัน พวกเขาช่วยเต้ยอมรับความตายและปล่อยวาง ด้วยความรักไม่ใช่การบังคับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่ามิตรภาพแท้จริงไม่มีขอบเขต การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจสำคัญกว่าความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ บางครั้งการปล่อยวางด้วยความรักคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ครอบครัวไม่ได้หมายถึงเฉพาะคนที่มีสายเลือดเดียวกัน เรื่องรูมเมทที่ 4 เป็นเรื่องผีที่ไม่น่ากลัว แต่สะเทือนใจและทิ้งข้อคิดเกี่ยวกับความหมายของการเป็นเพื่อน และครอบครัวที่แท้จริง แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะอ่านและตอบคุณทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เพียงกดไลค์กดแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ บนแพลตฟอร์มที่คุณผู้ฟังสะดวก และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราเพื่อที่พวกคุณจะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ จากพวกเราสำหรับคืนนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบเรื่อง ในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ปลอดภัยในทุกค่ำคืน หากคุณผู้ฟังกำลังเดินทางในยามวิกาลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเรื่องเล่าของผีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ